สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Firstty Gamer TV วันนี้ผมจะมาสอนโกงของต่างๆ หรือไอเทม หรือบล็อกนั่นเองนะครับ เริ่มมาเลยนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็มี obsidian ไฟแช็ก แล้วก็น้ำ แล้วก็บล็อกต่างๆนะครับ เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณวางบล็อก obsidian จำนวน 4 อัน แล้วก็วาง เอ้ยขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ต้องวางบล็อก iron นะครับ 4 อันแล้วก็วางแนวยาวไปอีก 7 อันนะครับ 4 5 6 7 และอีกด้านหนึงนะครับ พอคุณได้แล้วคุณก็วางน้ำนะครับ แล้วคุณก็ทำประตูนรกเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเปลี่ยนแบบ มีชีวิตนะครับงั้นผมจะขอตัดคลิปเลยนะครับ พอคุณเปลี่ยนมาแบบมีชีวิตแล้วนะครับ ให้คุณไปหาไอเทมต่างๆนะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ที่คุณต้องการ ผมจะเป็นดินสัก6บล็อกนะครับ แล้วก็ทิ้งมันลงไปเลยนะครับ ให้มันเข้าไปในประตูนรกนะครับ ผมจะลงไปด้วย แต่ให้ดูดดินก่อนนะครับ พอคุณเข้าไปในประตูนรกนะครับ ถ้าเกิดคุณได้ดินแล้วจะต้องรีบออกเลยนะครับ แล้วค่อยเข้าใหม่นะครับ คุณจะได้ดินเพิ่มอีก เหมือนคูณ2นะครับ ดินจาก6ก็เป็น12เลยนะครับ ถ้าเกิด12คุณโยนลงไปก็เป็น10ก็เป็น24นะครับผมจะลองเข้าใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ได้12นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ